การที่เราได้เข้าร่วมโครงการนี้เด็กๆทุกคนได้ใช้คอมพิวเตอร์แน่นอนก็คือตื่นเต้นแน่นอนค่ะ แล้วก็สองก็คือได้สร้างบรรยากาศในชั้นเรียนค่ะ นอกจากเด็กๆตื่นเต้นความรู้ความเข้าใจการ active ของเด็กๆก็เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทีนี้พอมาได้อบรมการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ก็ทำให้คุณครูปรับเปลี่ยนทัศนคติ เปิดใจแล้วก็พร้อมปรับตัวให้เข้ากับเด็กๆยุคนี้ค่ะ
นโยบายการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี เป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของครู พัฒนาศักยภาพของเด็ก สร้างโอกาสในการเข้าถึงนะคะ ในการพัฒนาเด็กให้อยู่ในยุคปัจจุบันให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเรามีการดำเนินการอันแรกนะคะ เป็นเรื่องของการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานให้กับเด็กให้กับคุณครู เช่น การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง การพัฒนาจุด Access Point เพื่อขยายสัญญาณให้กับเด็กๆ การจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น การส่งเสริมการใช้แพลตฟอร์มต่างๆ ในการที่จะพัฒนาเด็กและพัฒนาคุณครูในการจัดการเรียนรู้ อันที่สองเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของครูค่ะ เราให้คุณครูได้รับการอบรม แล้วก็คุณครูได้ศึกษาหาความรู้นะคะ ค้นคว้าเพิ่มเติมจากแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กๆ เช่น Google Classroom ที่เราใช้นะคะ ทั้งคุณครูและเด็กเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกัน แล้วก็เรียนรู้จากแพลตฟอร์มตรงนี้ได้ ผู้บริหารสามารถตรวจสอบได้ เข้าไปดูได้นะคะว่าครูจัดการเรียนการสอนแบบไหนนะคะ และผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้สื่อเทคโนโลยีเนี่ยมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งในการที่จะใช้ในทุกๆเรื่องทุกๆด้าน เพราะฉะนั้นการพัฒนาตรงนี้นะคะ เป็นการพัฒนาในเบื้องต้นที่เกิดขึ้นจากการเรียนการสอนของคุณครู Classroom Tomorrow เนี่ยนะคะ มีประโยชน์มากๆสำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะคะ คุณครูนะคะ อันแรกเลยคือมีเทคนิคการสอนที่หลากหลายนะคะ สามารถที่จะกระตุ้นผู้เรียนได้ แล้วก็เด็กๆจะรู้สึกมีความสุขในการเรียน โดยการใช้เทคโนโลยี ก็ต้องขอขอบคุณทางกรุงเทพมหานครนะคะ โดยสำนักการศึกษานะคะ ที่จัดโครงการห้องเรียนดิจิทัลนะคะ ที่จะส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนั้นได้เข้าถึงเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อเด็กนักเรียนในระดับต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
เด็กๆตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ เนื่องจากเราใช้กิจกรรมเกมนะคะะเข้ามาสอดแทรกนะคะในการเรียนการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแอนิเมชันหรือแบบ Presentation นะคะ ซึ่งมันก็นอกเหนือจากการใช้หนังสือที่เปิดหนังสือไป เปิดหนังสือไป ดังนั้นคือถ้าใช้เทคโนโลยีเข้ามานะคะ เด็กๆก็จะตื่นเต้นนะคะ แล้วก็สร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้น่าเรียนมากขึ้น พร้อมทั้งให้เด็กๆปรับทัศนคตินะคะ ให้มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนค่ะเหตุผลที่โรงเรียนของเราเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เนื่องจาก Gen Alpha กับ ตัวครูผู้สอนเนี่ยค่ะมีแกปอายุที่ห่างกันมาก แล้วก็เด็กๆเจนนี้คือมีเทคโนโลยีเข้ามาในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ เข้ามา เด็กๆเริ่มมีโทรศัพท์เริ่มใช้นู่นนี่นั่นมากขึ้นนะคะ ดังนั้นคือปัญหาของครูเราก็คือเราจะทำยังไงให้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการเรียนการสอนของเรามากขึ้น ดังนั้นคือการเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์และก็แก้ไขปัญหาได้ดีก็คือ โครงการนี้นะคะสามารถนะคะให้ความรู้นะคะการใช้ Google Sheet Google Form Google Slide นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ครูแจมยังไม่ทราบก็คือ Gemini นะคะ ก็คือ เฮ้ยครูแจมมาอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่รู้ว่า Gemini มีมาก่อนนะคะ Gemini เนี่ยสามารถ search นะคะ แล้วก็ ให้ข้อมูลหรือไม่ก็พิมพ์รายละเอียดที่เราอยากทราบ หรือเราอยากสร้างเขาก็จะประมวลผลออกมาให้เราค่ะ จะมีวลีฝากคุณครูทุกท่านนะคะ ที่กำลังกังวลอยู่ก็คือ do don't judge ค่ะ ก็คือทำก่อนค่อยตัดสินว่าทำไม่ได้ ลองทำดูก่อน แต่พอได้ทำแล้วมันไม่ยากเลยค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็ได้พบสิ่งมาใหม่ๆด้วยค่ะ ได้อยู่รู้จักคอม ได้เรียนในคอม ก็เพิ่งได้เรียนเหมือนกันค่ะ ดีเหมือนกัน
สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้กับชาวต่างชาติที่มาถามทางได้จริงค่ะ ชอบตรงที่ว่า เราได้บอกทาง ได้เล่นเกม แล้วก็ได้เติมคำศัพท์ค่ะ